สวัสดีครับ ยินดีครับต้อนรับสู่ช่องรถดีอยากขายครับ คลิปนี้ครับมีรถสวยๆนะครับมือสองนะ สภาพบอกเลยว่าสวยจัดครับนะเป็นรถบ้านนะครับ บางกริบกริบเลยนะครับ รถที่อยู่ตรงหน้าครับ เมื่อกี้แจ้งแล้วเป็นรถสวยนะครับ เป็นเจ้า Toyota Camry 2.0G นะครับ ปี 2013 นะ รถคันนี้สีดำรอบคันครับเกียร์ออโต้นะไมล์รถคันนี้วิ่งมา 150,000 กิโลนะครับนะ เช็คศูนย์นะครับมาทุกระยะนะครับ ใครที่หา Camry รุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะครับอ่ะบอกเลยว่าอย่าช้านะครับสำหรับรถสวยคันนี้นะ ราคานะครับรถคันนี้เปิดมาไม่แพงนะครับ เพียงแค่ 479,000 บาทนะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนยาวๆได้ 84 งวดนะ ผมคำนวณ 84 งวดตกงวดละประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ กับรถ Camry 2.0G นะครับ คันนี้นะ ออปชันทุกอย่างเป็นออปชันมาตรฐานจากโรงงานนะครับ สีรถบางเดิมนะครับนะ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบตรงตำแหน่งเดิมนะครับอ่ะใครสนใจไงก็ติดต่อมานะสำหรับออปชันรถคันนี้ผมแจ้งคร่าวๆครับพวงมาลัย multifunction เบาะหนังนะครับ ตอนหน้าไฟฟ้านะครับ เบาะหนังทั้งตอนหน้าและตอนหลังกุญแจได้ครบ 2 ดอกนะครับ เครื่องยนต์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้สบายๆนะครับนะกับรถ Camry 2.0G ปี 13 ไมล์เพียงแค่ 150,000 กว่าโล สภาพบางกริบสีดำรอบคันคันนี้นะครับ 479,000 บาท สนใจไงติดต่อรถดีอยากขายเข้ามานะครับ เบอร์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับใครสนใจรถคันอื่นไปที่ Facebook พิมพ์คำว่ารถดีอยากขายนะครับ จะมีรถมือสองสภาพสวยๆเข้ามาให้ดูกันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ